เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ 10.8 แล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณและก็การหารเกี่ยวกับน้ำหนัก ก็คือการคูณธรรมดานะ ยังไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักมากนะครับ มันก็คือตัวเลขที่เอามาคูณกันธรรมดานั่นเอง ลองมาดูโจทย์แล้วก็ทำตามกันไปเลยแล้วกันนะครับ ในข้อที่ 1 เขาให้ทำการหาคำตอบครับ โดยมีข้อย่อยนะครับ ให้กิโลกรัมและกรัมมาเห็นไหม9และ 250 นะครับ เอามาคูณกับ 4 นั่นเองครับ เรื่องของการคูณนะ ดังนั้นเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับ จับคู่คูณกันให้ถูกนะครับ กรัมก็คือ 250 คูณกับ 4 นะครับ หรือเอา 4 ไปคูณ 250 นั่นเองครับ แล้วได้คำตอบเท่าไหร่ ตอบคำถามตรงช่องข้างล่างนะครับ แล้วก็เอา 4 ไปคูณกับ 9 นะครับ ได้คำตอบมาแล้วตอบข้างล่างครับ ถ้ามีการปัดกรัมให้กลายเป็นกิโลกรัม เราจะทำในบรรทัดที่ 2 นั่นเองนะ มาดูวิธีการเลยครับ ตัวตั้งคือ 250 คูณด้วย 4 เราทำการคูณธรรมดานะครับ ในส่วนของกรัมกิโลกรัมทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ 4 คูณ 0 ได้ 0 4 คูณ 5 ได้ 20 ครับ ใส่ 0 ทด 2 นะครับ 4 คูณ 2 ได้ 8 นะครับ ทด 2 เป็น 10 นะ ตรงนี้ได้ 1,000 นั่นเองครับ 254 ครั้งก็คือ 1,000 นะครับ จากนั้นเอา 4 ครับไปคูณกับ 9 แล้วหาคำตอบครับ 4 คูณกับ 9 ครับ คูณกัน 9 4 หรือ 4 9 ได้ 36 นะครับ แค่นี้เองครับ เราจะได้คำตอบของการคูณกิโลกรัมกรัมเอามาคูณกับ 4 แล้วครับ แต่ทีนี้เราจะทำการตอบคำถามอย่างนี้ยังไม่ถูกต้อง 100% นะครับ เพราะว่ากรัมเนี่ยมันสามารถที่จะปัดเพิ่มให้กลายเป็นกิโลกรัมได้ เราจำได้นะว่า 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม ฉะนั้นอันนี้ 1,000 พอดีเลยครับ มันคือ 1 กิโลนั่นเองครับ ต้องเอาไปเพิ่มกิโลตรงนี้ครับ เพิ่มไปอีก 1 ฉะนั้น 36 ถูกเพิ่มไปอีก 1 ก็คือบวกอีก 1 ครับ เป็น 37 ครับ ในขณะที่กรัมมันจะไม่มีแล้วครับ เป็น 0 ไปนะ ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ 37 กิโลกรัม 0 กรัมนะครับ 37 กิโลกรัมนะครับ เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องตอบก็ได้นะฮะ ในส่วนของกรัมขีดละเอาไว้ ข้อที่ 2 ทำเหมือนเดิม พอจะเข้าใจแล้วเนาะ เอาตัวคูณไปคูณข้างบนเลยครับ ตัวคูณนะครับ คือ 5 ครับ ไปคูณกิโลกรัม ไปคูณกรัม เราจะเริ่มคูณกันตามหลักปกติก็คือทางด้านฝั่งขวาก่อนนะ ฉะนั้นเอา 325 ตั้งคูณด้วย 5 ก่อนครับ 5 คูณ 5 ได้ 25 5 5 25 ครับ เราใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 2 ได้ 10 ทด 2 เป็น 12 นะครับ ใส่ 2 ทด 1 ครับ 5 คูณ 3 ได้ 15 ทด 1 เป็น 16 ครับ ตรงนี้ได้จำนวน 1,625 กรัม นะ เกิน 1,000 แล้วนะ เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ว่ามันจะปัดไปส่วน ในส่วนที่มันจะทำการปัดเป็นกิโลกรัมนะครับ เอา 5 ครับ 5 ก็คือตัวคูณตัวนี้นะครับ ไปคูณ 3 กิโลกรัมครับ 3 กิโลกรัม 5 ครั้ง 3 5 15 ครับ ฉะนั้นได้ 15 กิโลกรัมกับอีก 1,625 กรัม ความที่ 1,000 เท่ากับ 1 กิโลนะครับ ฉะนั้นตัด 1 ตรงนี้ครับ ไปเพิ่มที่ 15 ได้เลยครับ จะเหลืออีก 625 นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้ว 1,000 เพิ่ม 15 ไปนะครับ ไปบวกเพิ่มครับ เป็น 16 ครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ 16 กิโลกรัม 625 กรัม มาดูข้อที่ 3 ต่อครับ ทำเลยเนาะ ไม่ต้องอธิบายมากครับ 5 ไปคูณครับ ทีนี้เป็นตันและกิโลกรัมครับ ตันและกิโลกรัม สิ่งที่ต้องเข้าใจก็คือ กี่กิโลเป็นกี่ตันนะครับ หรือว่ากรัมเป็นกี่กิโลอะไรตรงนี้เทียบหน่วยกันให้ถูกนะครับ อย่างข้อ 4 นี้มีกิโลกับขีดนะ เทียบกันให้ถูก 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตันนะ อันนี้ว่าไปก่อน ช่างมัน เราจับคูณกันก่อนครับ 358 คูณ 5 ครับ 5 8 40 ฉะนั้นทด 4 นะครับ 5 5 25 เป็น 29 นะครับ 5 คูณ 3 ครับ 5 3 15 ทด 2 ได้ 17 นะฮะ 15 แล้วก็ 16 17 นะครับ พอทด 2 จากนั้น 28 ตั้งแล้วก็คูณด้วย 5 นะครับ 28 ตรงนี้คูณกับ 5 นะครับ หาคำตอบไว้ที่นี่ครับ โอเค 5 คูณ 8 นะครับ 5 8 เท่าไหร่ 5 8 40 ก็คือทด 4 นะครับ ใส่ 0 ทด 4 5 2 เป็น 10 นะครับ ทดอีก 4 เป็น 14 ครับ ก็จะได้ 140 ตันครับ กับอีก 1,790 กิโลกรัม ทีนี้ 1,000 กิโลกรัมนะครับ 1,000 เนี่ย 1,000 หลักพันอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็น 1 ตันครับ ฉะนั้นก็เลยเอา 1 ไปบวกกับอีก 140 ก็เลยเป็น 141 ครับ เมื่อ 1,000 มันไปทดให้แล้วนะครับ เป็น 141 แล้ว ก็เลยเหลือแค่ 790 ครับ คำตอบก็เลยได้ 141 ตันครับ กับอีก 790 กิโลกรัม มาดูข้อที่4ครับเป็นกิโลกับขีดครับกิโลกรัมนะพูดเต็มๆกิโลกรัมครับกับขีด10ขีดเป็น1กิโลกรัมครับ7 6เท่าไหร่ครับ7 6 42ฉะนั้นไม่ต้องไปทดอะไรอยู่ตรงนี้เลยครับ42นะครับเพราะเราคูณขีดนะครับ7ขีด6ครั้งนะครับ7 6 42จากนั้น เอา6ไปคูณกับกิโลกรัมครับกิโลกรัมเป็น11 6คูณ11ก็คือ66นะตัวเลขนี้คูณง่ายครับได้66ทีนี้เราจะตอบเป็น66กิโลกรัม42ขีดก็ไม่ใช่นะครับ ต้องมีการปัดขึ้นเพราะว่า10ขีดเป็น1กิโลกรัมนะครับ10ขีดนะ10ฉะนั้นนี่กี่ขีดครับเนี่ย อันนี้4ขีดกับอีก2นะ โอ้ยโทษดีครับ4กิโลกับอีก2ขีดครับ ฉะนั้นเราต้องเอา4ไปทด เพิ่มให้นะครับ4ไป เพิ่มตรงนี้ครับ ก็คือบวกไปครับเป็น70เหลือ2ครับตรงนี้เพราะ4 4หรือว่า40เนี่ยมันกลายเป็นกิโลไปแล้วครับ ตอบ70กิโลกรัม กับอีก2ขีดครับ มาดูข้อที่5กันครับข้อที่5เป็นตัน และกิโลกรัมครับ ตันและกิโลกรัมนะ จับในส่วนกิโลคูณ9ก่อนครับเพราะว่านี่นะกิโลอยู่ที่319นะครับตัวคูณคือ9ครับ จับคูณกันเลยครับได้เท่าไหร่9 9 8 11ใส่1ทด8นะครับ919ครับ บวกอีก8ครับเป็น17เนาะ คูณได้เนาะใช้ช่องสูตรคูณธรรมดาคูณกันธรรมดานะครับ9 3 27ทด1เป็น28ครับ ทีนี้2ตันนั้นเอา9ไปคูณเหมือนกันนะครับ9คูณ2ได้กับ18ครับ ทีนี้ 1,000 กิโลกรัมนะครับกิโลกรัมเนี่ย 1,000 ครั้งจะเป็น1ตันครับฉะนั้น 1,000 เป็น1ตันฉะนั้นอันนี้ 2,000 ครับก็เป็น2ตันนะฉะนั้นต้องเอา2ไปทดที่18นะครับ จะกลายเป็น20ครับ เมื่อ 2,000 มันเอาไปทด ในส่วนของตันเรียบร้อยแล้วนะครับไปเพิ่มให้ตันแล้วเนี่ยก็จะเหลือแค่871กิโลกรัมครับ ตอนนั้นตรงนี้ก็จะได้20ตันครับกับอีก871ครับ ข้อที่6ครับ ตัวคูณคือ8ครับเอาไปคูณขีดคือ9แล้วคูณกิโลกรัมคือ213นะครับ9 8 72ครับคูณเสร็จแล้วเขียนคำตอบได้เลยครับเพราะไม่มีหลักอื่นแล้วครับมีหลักเดียวนะครับจากนั้นเอา213ตั้งคูณด้วย8ครับ8 3เท่าไหร่ครับ8 3 24ใช่ไหมครับ ทด2นะ24นะครับ8คูณ1ได้8ครับ9แล้วก็10ครับบวกอีก2เป็น10ก็ใส่0ทด1ครับ8คูณ2ครับ8 2 16ทด1เป็น17ครับ ทีนี้ดูครับ ขีด ปัดเพิ่มเป็นกิโลได้ไหมครับ10ขีดเป็น1กิโลนะฉะนั้น70ขีดก็ปัดเพิ่มเข้าไปครับ100ขอโทษทีครับ 1,704 บวกกับอีก7ครับ บวกอีก7กิโลนั่นเองครับก็จะได้ 1,711 ครับ เหลือ2นะครับพอ70มันทดให้กิโลกรัมไปแล้วครับ คำตอบก็จะได้อยู่ที่ 1,711 ครับ กับอีก2ขีดครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่96ของเราครับ สังเกตว่าไม่ยากเนาะจับคูณกันธรรมดานั่นเองครับแต่เราเอาตัวคูณไปคูณกิโลกรัมก่อนนะครับหรือว่าคูณขีดหรือว่าลักษณะของคูณตันอะไรก็แล้วแต่นะครับคูณไปทีละเรื่องนะครับ เราจะเริ่มทางด้านฝั่งขวาก่อนแล้วก็ถึงจะไปทำฝั่งซ้ายนะครับจากนั้นถ้ามีการทดเพิ่มกันแล้วก็ไปทำอีกขั้นตอนหนึ่ง เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่96ครับ